เสียงดังอะไรเอาบอก ไม่ไหว
คู่ที่สามครับ
ฮะ
เพชรน้ำเอกครับผม
เอาใหม่นะชื่ออะไรนะ
ครับผมเพชรเอก
เฮ้ยเพชรน้ำเอกเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเอาชนะอะไรอ่ะลูกไหนอ่ะ
ก็วันนี้ก็เอาลูกแข็งแรงมา
ลูกแข็งแรงมา มั่นใจเยอะ
มาหลายลูก
เตรียมมาในลูก เตรียมมาลูกไหนบ้างเตรียมมาลูกไหนบ้างอ่ะ
ก็ มีหมัดมี
หมัด
เสริมหมัดขึ้นมาแล้วก็มีดักจังหวะดัก
ตะแคงเสริมหมัดเสริมหมัดนะหมัดไหน หมัดขวาหมัดนี้ได้ต่อยบ้างไหมเนี่ยวันนี้
ต่อย
ได้ต่อยโอ้นี่อาชีพเท่าไหร่เนี่ยอาชีพเท่าไหร่
ก็ไม่มีอาชีพ
เอ้าทำไมล่ะครับ ฮะไม่มีชีเหรอ โอ้โห ไม่ต้องเสียใจนะ มีบ้างไม่มีบ้างเนาะ แล้วแต่เซียนมวยแต่เราชนะเนี่ยวันนี้ใช่ไหม อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุปีนี้สิบหกครับ
สิบหกปีปีหน้าเท่าไหร่
ปีหน้าก็
สิบเจ็ดนะก่อนหน้านี้เท่าไหร่ สิบห้าโอ้โหถูกต้องเลยโอ้โหเอาเอาบอกพี่น้องอยู่จังหวัดไหนเนี่ย ฮะ ปทุมธานีโอ้เด็กปทุมธานีเก่งมาเอาบอกพี่น้องติดตามหน่อยน้องมา
ก็ฝากแฟนคลับช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ผม
อ่า
ต่อไป
แล้วพ่อแม่มาไหมนี่พ่อแม่มาไหมนี่